อ่าต้มข่า
เอ้ย สุดยอดหลายเชฟเมืองท่าแขก
จะต้มเลยเนาะ ตัวดินเลยทำไรก็รถดินตัว
โหยเลยโหยเลย โอ้ยอยู่หันยังสู้บ่ได้นะ ในหอบเดือนเนี่ยเนาะหลายเดือนเนี่ยสิได้กิน เอ๊ะเริ่มมีสีสันนะ
จานมาสูตรแทน
เอ้ย จวดจัดจวดจัด
หาพุ่งเสา
ปีกหักว่ะ
เจ้างัดไหม
บ้านเรามีงานเนาะมื้อนี้
ทำได้เลย
ลกง่ายลกง่ายอยู่บ่ ไปซื้ออยู่ท่าแตงกีตาไปซื้อโลเก้าสิบบ่ หว่างเดือนสี่ปีกายนี่ อ่าครบทีมงานมื้อนี้ <laughs> ยับออกเด้อ
ถ่ายความลาแล้วก็ลง
ทีมงานโฮงโฮงใหญ่ โอ้เข้ากับบรรยากาศเนาะอากาศหนาวๆแบบนี้
โคตรน้ำอะไรเนาะเดี๋ยวไป
เฮ็ดเลือดแป้งเบิดอ่ะ ต้มบ่
ต้มก็เลือดแป้ง
สองเมนูสอง สองอย่าง
ก็มี
เอ้ยเอาเอาจานบ่เอาประถาดบ่
ไปกับถ่าย
แก่
ตอนใหญ่โพดไปยังสีมาก
นี่
บ่แม่นบ่แม่นเสียงคือกันเนาะ Facebook โอ้เซฟจากท่าแขกของแท้แล้วเนี่ยเนี่ยจะอยู่เมืองใดล่ะท่าแขก
นอกจากแค่กันนะ
ตัวเมืองท่าแขกตัวบ่เซฟเซฟเซฟมาล้างบ่บ่ล้างหัวหน้าว่าจังได๋
ฮะ
หัวหน้า
มันเป็นแปดโมงบอก
โอ้ยปิดฤดูกาลน่ะเบิดเด้อนี่
ใช้ตาเดียวบ่ได้ตัวใด
ฮะ
ตาเดียวได้บ่
อันเดียวแหล้วใส่ถาดเดียวโลด
อาจารย์หน่อยนะจำนาย
มีมีไผแหน่
ตอนหลายขนาดเนาะ
โทรบอกไอ้เช้า
บ่ได้เฮ็ดร้านมันเนาะตอนหลายขนาดใส่จาน
ใช่บ่ดี
ใครที่
ใส่นี้เลยบ่นะก็ได้ว่าเลือดสิบ่พอเฮ็ดหลายจานเลย
ใส่ถาดเดียว เอเหล่แล้ว
มาบ่ขนาดใส่จานตี
เอาพอดีแล้ว
บ่น่านะมันใหญ่เอาอยู่ที่ใส่ใส่ขนอบ่สีนี่
นี่นะ
โอ้เขายันสองถ้วยนะบ่สองถ้วยครึ่งเอาถ้วยครึ่งเลยปะมันบ่มีแนวใส่ไงอันกระติกอันเออก็ยังว่าเขาก็สิมาเนาะโอ้ที่คนสิจะได้ใส่สาม
บ่
เสียทำลายเสื้อเดี๋ยวเนาะ
เชฟกระทะเหล็ก
ขันลง
สูตรสูตรเท่าใดนี่
เจ็บสิก็ได้แล้วแต่
ตามอะไรเอาตัวไม่บ่ใช่บ่นะครัว
บ่เอาละ
ครัวยังเข้มพุ่น
เอ้ยสุดโอ้ยสุดยอดเลยเลือดน้ำเรือ
นี่ใส่ตัวนี้ใส่เลยบ่ล่ะ
ฤดูหนาวเนาะ
ใส่น้ำนี่บ่บ่มีปัญหาเนาะ ใส่เลยเนาะหอมเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
อันนี้หรอบ่
ใส่เลยก็ได้นะสิเป็นหยัง คันสิงไข่ใส่น้ำลัง
คันใส่ บ่ทันกล้ามจะใส่ อันนั้นไหน
บ่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังคันสิงไข่อันยา
บ่ข่าวใส่ก็ได้ซั่นใจเย็นนะ
อ่าต้มข้าว
เอ้ย สุดยอดหลายเซฟเมืองท่าแขก
ใส่ต้นเลยเนาะ ตัวดินเลยอะไรไม่ต้องดินนะตัว
เอามา
โหยเลยโหยเลย โอ้ยอยู่หันยังสู้บ่ได้นะ ในรอบเดือนเนี่ยเนาะหลายเดือนเนี่ยสิได้กิน เอ๊ะเริ่มมีสีสันนะ
จานละสิบแสน
เอ้ย จวดจัดจวดจัด
ไปแล้วคิวแต่หาพุ่งเสา